เวิร์กช็อปทำฉากหลังให้เบลอ ในทางการถ่ายภาพ เราจะเรียกภาพที่ฉากหลังเบลอแล้วตัวแบบชัดเจนว่าชัดตื้น ซึ่งถ้าหากภาพที่คุณถ่ายมาแล้วมีฉากหลังที่รก ดูแล้วไม่สวยงาม ก็มีวิธีการแก้ไขดังนี้ค่ะ ขั้นแรกให้คุณเปิดภาพที่ต้องการแก้ไขขึ้นมา ในภาพตัวอย่างนี้จะเห็นว่าฉากหลังจะดูรกมาก เราจะทำให้ฉากหลังเบลอ ขั้นต่อไปก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Magnetic Lasso เพื่อสร้าง Selection รอบตัวแบบที่ไม่ต้องการให้เบลอค่ะ และในการสร้าง Selection นี้ คุณอาจเลือกเครื่องมือตัวอื่นในการสร้าง Selection ก็ได้ แล้วแต่ภาพที่คุณนำมา เพราะในบางภาพนั้นอาจจะเหมาะกับเครื่องมือตัวอื่นๆ อย่างเช่น Polygonal Lasso หรือว่า Marquee Tool ต่างๆ ค่ะ ก็ให้ทำการสร้าง Selection รอบตัวแบบค่ะ เมื่อสร้าง Selection เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ไปที่คำสั่ง Select เลือก Invert เพื่อสลับ Selection จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Filter เลือกคำสั่ง Blur และเลือก Gaussian Blur ค่ะ ปรับค่า Radius ให้เบลอให้ภาพเบลอตามต้องการ ซึ่งถ้าค่ายิ่งมากภาพก็จะยิ่งเบลอค่ะ จากนั้นก็ให้กดโอเค เสร็จแล้วให้กด Ctrl D เพื่อยกเลิก Selection เพียงเท่านี้ก็จะได้ภาพที่มีลักษณะชัดตื้นแล้วค่ะ